สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้พร้อมแห่แล้วนะคะ นี่นะโมมาถึงที่หมายปลอดภัยนะคะ นี่ อยู่กับพี่ออมสินนะคะ นี่ ออมสินแล้วก็พี่อาร์มนะคะ
เอานะครับขอขั้นรายการนิดหนึ่ง นะครับช่วงนี้ก็ได้เวลาแห่แล้วเนาะ ก็ขอประชาสัมพันธ์บอกเจ้าของช้างนะครับ
มา
กรุณาช้างเข้ามาเลยนะครับขอขั้นรายการนิดหนึ่ง ก็จัดขบวนก่อนเนาะคือผมได้รับเกียรติจากเจ้าภาพให้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจัดขบวนนะครับไม่งั้นก็ไม่พร้อม
ไปแล้วไปแล้วตึมตึม
เอาช้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ
ไปแล้วไปแล้วงานเล็กงานแรก
พลายอาร์มนะครับจะเป็นคุณพ่อโยมนักพุทธและก็นาคนะครับขึ้นนะครับ
พระไอ้นะโมนี่ดีนี่
เชือกที่สองนะครับ ช้างออมสินจะเป็นคุณแม่นะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องนะครับความสะดวกก็ เตรียมพร้อมเลยนะครับช่วงนี้เอามาช้างมาแล้วนะครับ เอาเตรียมพร้อมด้วยนะครับมาแล้วนะครับจะได้ เคลื่อนขบวนแห่เข้าวัดนะครับ วันนี้ทางเจ้าภาพก็ขอบคุณญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วม
งานแรกเลยค่ะนี่
ขบวนด้วยกันนะครับช่วยกันแห่ ตั้งขบวนรถแห่ของอะไรครับนี่
พี่อาร์มพี่ออมสินเดินตามหลังนะคะ
นกคุ้มอืดเนาะคุ้มอืด
พี่อาร์มเดินข้างหน้านะคะ
เคยมาแห่งานบ้านพรหมเทพแล้วเนาะ ตอนนั้นไม่ใช่รถคันนี้
ไปลูกไปไปเออไปไป
โอ้มีสองคันคันนี้คันใหญ่ ครับโอ้ขอบคุณนะครับเจ้าของรถแห่นะครับที่มาให้บริการทางบ้านพรหมเทพ
เอา
อย่างท่านเล่นมันติดต่ออยู่เรื่อยๆ
ตอนนี้เราเริ่มแล้วนะครับ
เอาตอนนี้ เชิญครับตามสบายเลยจบแล้ว
พี่ออมสินแล้วก็พี่อาร์มนะคะในฝั่งนี้ เดี๋ยวสิได้ยินเสียงดนตรีชาโดค่ะ ครั้งแรกครั้งแรกของอ้วนเลย อย่ามากินในโฮมพี่ เอามากินในโฮมพี่ ตัดมันเลยนะแต่เอาใบมันก็ได้ลูก
โอ้แล้วมันสิไต่ไปใส่
มันตัดใบเป็นหลายๆท่อนไหมลูก หลายตัวจริง เออ ให้ก็ย้อนไปให้ตัวใหญ่นั่งพอแล้ว ขอบคุณครับ
ช่วงเวลาต่อจากนี้
ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศความมันด้านหน้ารถแห่ กับพวกเราชาวทีมงานนกคุ้มอื่นมิวสิกหน่วยที่2ร่วมกับ นกคุ้มอื่นแบน น้องไพวันดาราพัฒน์ เบิร์ดโทษชัย
เออเครื่องเสียงเลยค่ะนี่
วันนี้พร้อมแล้วขอเชิญทุกท่าน รับชมรับฟังกันครับ
ขอบคุณต้องบังคับนะครั้งแรกนะคะ กับชาโดเสียงดัง ๆ นะคะนี่ ตอนนี้น้องช้างของเราพร้อมเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่นาคนะคะ เออมึงมัน เออ เป็นคนสั่งไงเลยค่ะนี่
รัตนบุรี เมืองพ่อศรีนครเก่า พระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์สีข้า ใสสะอาดห้วยแก้ว เพิดแล้วผ้าไหม ขนมจีนถูกใจบุญบั้งไฟตะการตา นี่คือของขวัญประจำอำเภอรัตนบุรีที่ตั้งของบริษัทนกคุ้มอื่นมิวสิกบ้านคอนสวรรค์ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ติดต่อประสานงานได้ที่ 0817011242
ค่ะพ่อนาคกำลังจะ
รถแห่นกคุ้มอื่นพร้อมแล้วที่จะมอบความสนุกความมันความบันเทิงให้กับทุกท่าน และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอจูงมือสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน
ไม่ว่าจะขึ้นได้โดยพลการนะคะต้องยกครูยกพายนะคะนี่
พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงในหน้ารถแห่ในโอกาสนี้ครับผม
ต้องขอขมา พระศิลปกรรมก่อนนะคะ ที่จะนั่งช้างนะคะนี่แล้วก็
ถ้าพร้อมแล้ว
กราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เชิญครับท่าน
ได้ยินเสียงดนตรีแล้วอดไม่ไหว รถคนเด้อ อดใจไม่ไหว อ้าวเฮียปุ๋ยไปใส่ เฮียปุ๋ยไปใส่ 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 รถไปไว้วัด ไปทางตั้งขบวนไปทางผี ไปทางไหน
มาแสงแรงตัวรักอยู่ที่หัว เรียก อยู่ไหน จะกันหมอได้แหวนหน้า ที่รักทำไมไม่ หน้า มางานไปวันชัยเจอหน้าไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ไหนผู้จะขึ้นกันออกแม่
เป็นน้ำเนียงจังกายไอ ก็หน่อยก็เคยต่อยผู้เดียวน้องยังหนีพี่ก็ยังรับได้ตั้งแต่จะตัดย้อนให้มาสักพักจะตัดย้อนให้ไปมีผู้นี้ไปน้ำผู้ใดห้องให้จะสั่นทั้งวันทั้งคืน เดือนแย่งเครื่องแต่ละหนักเนื้อหนักเนื้อหนักเลยพวกที่โอ้พวกฟังก่อนก่อยไว้ก่อนก่อนเนี่ยจบจากตาสาตาโต้กันเด็กมาฟันกันกันเด็กคือหมอทำบางที่เคยทำก็ทำมาสร้างเป็นความ เจ็บระบมช้ำตรงกันทุกอีเมปันถูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่เรียนรับเลยครับผม ไม่เอาสุยางเลยว่ะสาวเขียวอะไรเงี้ยก่อนสาวเขียวน้องเขียว น้องเขียวนี่เอาสุยางเลยเนาะ ตั้งแต่กินจนว่าเห็นตอนสิ้น มาเป็น
เพื่อเวลา เอาคุยกันมาก็ อารมณ์ เขียวเหลืองเหลืองล้อข้าวรวมสีทองต้องสมัยชูช่อ นักขับไทยเรือนั้นไทยยกยอจะผู้ไทยเกียรติ มันมา ใจต้องได้ดวนเนื้อทองมันลำควางชมพง ของสุขของสันนั้นทั้งวันยันลง วันตะลงวันไทย
เข้าไปถึงบ้านนะคะ นี่ขอให้นโมสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวมทั้งชาวบ้าน นี่นะคะนี่ สามรอบนะคะนี่ขอคารวะเจ้าที่เจ้าทางนะคะนี่ ขอให้งานราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ
ช่วงนี้รับสมัครแดนเซอร์นะรถแห่จำนวนมากครับ
เริ่มนิ่งแล้วค่ะ เริ่มนิ่งแล้ว ฟังบ่ออกเลยค่ะ ว่าจะสิฟังอีกต้นแม่ขั้นใด
ว่าไปถึงตั้งตาน้องเคย มานั่งทำนา น้องจะดูสายเสียงสาวทำไมยังสวย อย่าตึงตึงตึงตักน้องเคยข้าวดังข้าวดังเอา ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาด้วยยังห้องตาแผ่ว ชอบใครแต่เชื่อว่าแม่คงเหลืออายุมากแล้ว30ยังแอว เจ้าสะกดหน้าเชีย โอ้แม่มะพร้าวเหนือน้องเคยมามาเอาเมื่อน้อง เอาเต้นเด้อคุณแม่วันนี้เต้นเด้อ
วัดแล้วนะคะ
แม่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 แก้วเปิดบอลลอยเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไทยคือมางามแท้ละ